กอไผ่ ดีป่ะพี่น้องร่มรื่นร่มรื่นเนาะพี่น้อง กอไผ่อยู่นาเด้อนี่ เสียงไก่ เอานี่ต้นอย่างงุ้งงิ้ว ต้นบะงุ้งงิ้วเออต้นอย่างบวบ อ๋อนี่ต้นบวบ บวบกำลังเป็นหน่วย นี่ บวบเป็นหน่วยแล้วพี่น้องจ้า นี่ ต้นบวบต้นนั้นมีโอ้มีมดแดงโอ้เดี๋ยวโอ้หลายลูกอยู่ หลายลูกหลายลูก อากาศดีดี นี่ที่ทุ่งนาค่ะ ที่ทุ่งนานะคะ พี่น้องเบิ่ง ร่มรื่นไหม นี่ทุ่งนาค่ะ โอ้ไก่ขันไก่ขัน ต้นมะขาม กอไผ่มีหน่อไม้บน กอไผ่ตั้งแต่ เป็นเด็กน้อยบนเด้เลยพี่น้องเลย ก็แต่กอเดิม มีบ่ มีหน่อไม้บ่ บ่มี บ่มีหน่อไม้ บ่มี นี่ร่มรื่นบ่ ร่มรื่นบ่นี่เตียงนาพุ่นเตียงนา <laughs> ต้องไร่ท้องนา อยู่ป่า เขาลำเนาไพรพี่น้องแต่ว่าบรรยากาศดีค่ะ นุ่นเถียงนาด้วยค่ะ นี่แหละนอนนานี่แต่ก่อนนอนนานี่ค่ะกับพ่อนี่ มาเฮ็ดนาอยู่โคกแล้วก็นอนนากับพ่อ ต้นขาม แต่ก่อนหมองนี้เป็นเล้าไก่ เล้าไก่ย้ายไปไว้ทางพุ่นแล้ว ตรงนี้เอาไว้จอดรถรถไถ แล้วก็รถ เด็กกำลังส่อง เถียงนาน้อย ร่มรื่นเย็นสบาย บรรยากาศดี หาอยู่หากินแบบธรรมชาติพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นา คุณกระทั่งเอ่อ ของพี่สาวคนใหญ่ค่ะคุณ ทางไปเถียงนาเพิ่น ไปใกล้ๆกันแล้วค่ะ ร่มรื่น บรรยากาศดี นี่แหละค่ะ ร่มรื่น